จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ่งสำคัญที่เป็นขวัญกำลังใจ และเป็นพลังหนุนในการทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งตลอดมานั้น คือพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรที่กำลังเผชิญกับโรคอุบัติใหม่โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะพระราชทานเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล ซึ่งหน่วยแพทย์ทหารของกองทัพบกได้รับพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวด้วย เครื่องมือแพทย์พระราชทานเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้ในการบรรเทาความเจ็บป่วย รักษาอาการ รักษาชีวิตผู้ติดเชื้อในสถานการณ์โควิด สิบเก้า และยังเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยแบ่งเบาภาระ ลดการสัมผัสเชื้อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยังได้พระราชทานกำลังใจในรูปแบบของขวัญ อาหารพระราชทาน กระแสพระราชดำรัส อันมาจากสายธารพระราชหฤทัย ให้กำลังพลสายแพทย์ในอีกหลายรูปแบบ พระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้กองทัพบก นำมาซึ่งขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกนาย สามารถยืนหยัดดูแลประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตภายใต้ร่มพระบารมีตลอดไป